วอลเลย์บอลหญิงไทยร่วมงาน Amazing Thailand Grand Tourism and Sport นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรพร้อมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแถลงข่าว Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year สองพันยี่สิบห้า โดยมีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงดาวรุ่งทีมชาติไทยเข้าร่วมงาน นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวแสดงวิสัยทัศน์ปีแห่งการท่องเที่ยวและกีฬา Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year สองพันยี่สิบห้า ที่ลานช้างแคนเวอร์สชั้น G อาคารเฟอรัมวันแบงคอกโดยมีนายสวงเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวถึงการดำเนินงานในปีนี้ตามนโยบายของรัฐบาลพร้อมบูรณาการร่วมกับหน่วยงาน ภาครัฐและเอกชน ทั้งนี้สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยส่งนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงดาวรุ่งทีมชาติไทยเข้าร่วมงานได้แก่ เปียโน ณัฐริกาวสาร แคบหมู สุภาวดีพันวิไล เอ สุภัตราไพโรจน์และซันวา วิสรุตาเสงนา ในส่วนของกีฬาเริ่มที่กิจกรรมท่องเที่ยวเชิงกีฬาระดับโลกได้แก่งาน Muay World Festival ที่ศูนย์การค้าสยามพารากรวันที่ ห้าถึงเก้า กุมภาพันธ์ต่อด้วยมหกรรมประกวดศิลปะมวยไทยชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยที่ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ งานแข่งรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกโมโต จี พี ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สอง มีนาคมต่อด้วยเทศกาลไหว้ครูมวยไทยโลกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคมตอกย้ำเสน่ห์ไทยสร้างประสบการณ์ที่มีความหมายให้ชาวต่างชาติด้วยแนวคิดครั้งหนึ่งในชีวิตการเรียนมวยไทยต้องมาร่วมพิธีไหว้ครูที่ประเทศไทยขณะที่สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเตรียมเป็นเจ้าภาพจัดศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก เอฟ ไอ วี บี Volleyball Women's World Championship สองพันยี่สิบห้า แข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึงวันที่ เจ็ด กันยายน โดยมีทีมวอลเลย์บอลหญิงจากทั่วโลกมาร่วมแข่งขัน สามสิบสอง ชาติร่วมแข่งขัน ซึ่งสนามแข่งขันรอบแรกจะจัดใน สี่ เมืองของไทยได้แก่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ภาคใต้จังหวัดภูเก็ต ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชสีมาและกรุงเทพมหานคร